เช้าวันนี้ก็ มาดูข้าวที่นานะครับ ที่นาแผงลอย ที่ว่าน้ำไม่พอจะขึ้นนะครับ ตอนนี้น้ำเยอะขึ้นแล้ว มีแค่สองวันนั้นเอง อึ๊บ นี่บรรยากาศยามเช้า สวัสดีครับทุกๆคน มาดูข้าวที่นาหน่อย เอ่อสำหรับสมาชิกที่ ไม่รู้กับการเกี่ยวกับการทำนานะครับ การเพิ่มทุนหรืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยว ผมฉายให้ดูว่ามันมี อุปสรรคอะไรบ้าง อ่านี่นะครับเดี๋ยวผมจะฉายอุปสรรคให้ดู กับเกษตรกร มองไปอย่างนี้นะฮะ ที่เห็นดำๆนั่นนะครับ นี่คือหญ้าที่รบกวนนะครับรบกวนการเจริญเติบโตของข้าวนะฮะ มองไปครับเห็นข้าวเห็นต้นข้าวป่ะ ผมเห็นแต่หญ้าเห็นไหม แล้วทีนี้เกษตรกรอ่ะต้องเสียเงินมาจ้างคนมาจ้าง รถตัดมั่งอะไรมั่งนะฮะ ก็นี่แหละครับเป็นการเพิ่มเพิ่มต้นทุนของเกษตรกร ซึ่งมีพวกพวกนี้เป็นศัตรูเขาเรียกว่าศัตรู ศัตรูพืชศัตรูข้าววัชพืชเนี่ยฮะ แต่นี่คือนาที่บ้านนะครับ นะฮะ งวดนี้หญ้าน้อยมากนะครับ นาที่บ้านนะครับวันนี้ นาที่บ้าน งวดนี้งวดนี้งวดนี้งะข้าวงอกดีด้วย ขึ้น งวดก่อนไม่ขึ้นนะครับนี่เวิร์งที่ผมบอกไว้อะไม่ขึ้นเลยนะ วันนี้ งวดนี้แช่น้ำไว้ได้นาน นู่นทีมงานมีทีมงานนะครับที่อันนี้ทีมงานตัดข้าวดีกับ เอ่อตัดหญ้านะครับตัดหญ้าที่มีในนาที่มีหญ้าน้อยเขาจะจ้างทีมงานตัดหญ้ามานะครับ เรียกทีมงานตัดข้าวดีดนะครับ พามาดูนา ยามเช้า ปึ๊บ ดูเสร็จแล้วกลับบ้านได้ อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยวคลิปต่อไปไปดูนาอีกแห่งนะครับ คาดว่าหญ้าน่าจะเยอะนะครับนาอีกแห่งหนึ่ง <laughs> อันนี้ขากลับก็ อันนี้ขากลับแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ว่าจะพืชในนา ถามว่าทำไมเขาต้องมีฉีดคุมเลนนะครับ <coughs> เห็นไหมฮะ เพียบเลยนะครับ ฉีดคุมเลนฉีดคุมค่านะครับ นาไหนไม่มีมันก็โชคดีไปนะฮะ แต่นานี้เพียบนะครับแล้วดูกลุ่มนี้นะฮะ มองไม่เห็นข้าวนะครับ เห็นไหมฮะ ไปแล้วผมขับรถกลับบ้านก่อนดีกว่า